สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม สวัสดียามเช้าครับ วันนี้พาพี่พาน้องไปดูเบ็ดกันใหม่ครับผม คลิปที่แล้วนี่ผมได้ปลาไหลไปตัวใหญ่มากเลยครับพอเป็นสระหลังบ้านนะครับผม วันนี้เลย ใส่เหยื่อเขียดอย่างเก่านะครับผม แต่เป็นเบ็ดขวดมัดขวดเอา ใส่เขียดตายเลยครับผม เกี่ยวจากปากมาหาตูด หย่อนไปเลยครับผม เห็นว่าปลาไหลมันตัวใหญ่ครับ เลยลองไปทำดูครับ ไปครับผม เดี๋ยวลองไปลุ้นกันว่า วันนี้จะได้ปลาอะไรนะครับผม ไปครับ ลองไปลุ้นกันครับ วันนี้จะมีปลาอะไรมากินเหยื่อครับผม วันนี้เป็นไม่ใช้เบ็ดขวดเลยครับ มัดเก้าขวดเป๊ปซี่ครับผม หย่อนไว้5หลังครับผม สระไม่ใหญ่นะครับผม สระเล็กๆ ไม่รู้วันนี้จะมีปลาอะไรมากินหรือเปล่า เกี่ยวเป็นเขียดนะครับผม เกี่ยวนอนดินเลยครับ ก็เหมือนเกี่ยวปลาไหลโดยตรงนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรมากินนะครับ ก็หย่อนไว้ที่เก่านี่ครับ ขวดนี่ครับ เก่าครับผม หย่อนรอบเลยครับ ริมโน้นไปไม่ได้ครับมันรกเลยหย่อนไว้5หลัง ไปครับ เดี๋ยวลองไปดู ลูกนี้ก่อนครับ ดูลูกนี้ก่อนครับ เดี๋ยวลองดูลูกนี้ก่อนครับ โอ้ยรอยดึงครับผม รอยดึงไปข้างในนู้นครับ นี่ครับเหยื่อหมดเลยครับ รอยดึงไปข้างในครับ แต่ไม่อยู่ ไม่รู้เป็นปลาอะไรครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูลูก อื่นครับผม จะมีติดสักตัวไหมครับ จะมีปลาอะไรตอดไหมครับ ไปครับ โอ้โห นี่ครับ เขียด ยาวเป็นทางเลยครับผม ไม่รู้ปลาอะไรมาตอดครับ โอ้คันนี้ก็ลอยดึงครับ โอ้ปลาช่อนครับผม นี่ครับ ปลาช่อนดึงไปครับผม นี่ก็เป็นปลาไหลปลาช่อนครับ นี่ครับ สงสัยจะกินแต่หัวค่ำครับ เน่าครับผม ทิ้งครับเอาไม่ได้ครับมันเน่า
ไปตามติดตัว ที่ชื่อที่ไหน
ไปครับหลังอื่นต่อครับผม
ไป
โอ้หลังนี้ก็ลอยดึงนะครับ ลอยดึงครับดึงไปโน่นแล้วครับผม แต่ไม่อยู่ครับผม ไม่อยู่ครับ กะจะมาใส่ปลาไหลซ้ำดูนะครับเผื่อมีตัว ติดปลาช่อนไปตัวเดียวครับ เดี๋ยวลองไปดูคันสุดท้ายครับผม คันสุดท้ายจะเป็นยังไงครับไปครับ นี่เป็นบ้านพ่อตานะครับผมพ่อตาแม่ยาย นั่งทำกับข้าวอยู่ครับนั่งคุยกัน
กระป๋อง
ครับนี่คันสุดท้ายตรงนี้ครับ
ถึงมาจากหลังสองหลังหมดแล้ว เดี๋ยวจะมาให้
ผมใส่ตรงนี้ครับ ไปไหนครับ วานโยนไว้นี่ครับ โอ้ปลาดึงไปครับไปไกลด้วยครับไม่รู้ไปทางไหนเลยครับ โอ้โหนู่นไงครับนู่นไง นู่นครับ อยู่ใต้พุ่มไม้ครับ นู่นครับ
ชอบขึ้นองค์น้ำชอบขึ้นฝา
เห็นไหมครับ โอ้เดี๋ยวลองหาไม้มาเคลียร์ดูก่อนครับ เดี๋ยวต้องไปเอาหาไม้แป้วที่บ้านมาก่อนครับ ปลาเลยเนาะดูขวดครับ ดูขวดหมุนครับเห็นไหมครับ
มักอะไรกับเราคนเนี่ย
ไปครับเอาไม้ก่อนครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับปลาอะไร
แรกก็เห็นที่บุกเตี้ยเนาะเขา เห็นที่บน
ได้มาแล้วครับผมไม้ ปลาอะไรเอ่ยครับ อยู่หรือไม่อยู่ครับไม่รู้เป็นปลาอะไรด้วยครับอยู่ไม่อยู่ก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองลุ้นกันครับ โอ้โห ไม่น่าจะอยู่ครับเบาหวงแล้วครับผม โอ้อยู่ครับ อยู่ โอ้ปลาไหลแล้วครับผมนี่ <laughs> ตัวนี้ก็ใหญ่ครับผม ตายแล้วครับ โอ้ไฟติดแต่วันครับผมดู นี่ครับ ไปแกะข้างบนครับผม นี่ครับผม ใหญ่ครับ ตัวพอๆกับที่ได้ไปเลยนะครับผม น่าจะใกล้เคียงกันเลยครับผม ผมนึกก็ไม่อยู่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ ในเรื่องอีกแล้วครับผม ใส่กินแต่วัน เมื่อคืนผมไม่ได้มาดูแล้วครับเพราะว่าเบ็ดขวดมันเบ็ดขวดก็เลยใส่หย่อนกะเช้าเลยทีเดียวครับผม นี่ครับ ยังไม่มีกลิ่นครับผมกินได้ครับ ใหญ่ครับ นี่ครับ น่าจะประมาณ6 ขีด 7 ขีดน่าจะเท่าตัวเก่าแล้วครับผมน้ำหนัก สุดยอดครับผม ใส่เบ็ดขวด5หลังครับผม ลงมาซ้ำดูครับเห็นว่าปลาไหลตัวใหญ่เผื่อมันจะมีอีกก็ได้จริงๆครับผมได้อีกแต้มหนึ่งครับสุดยอดครับผม นี่ครับ โอ้โหมันหมานี่แก้วครับผม โอเคครับพี่น้องวันนี้ก็ ต้องลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้อีกแล้วครับผมก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ